ชาตินี้คือเดี๋ยวนี้ ปัจจุบันขณะหรือว่าการอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ ซึ่งมันก็จะเกิดจากความรู้สึกทางกาย หรือว่าความรู้สึกสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ย อันนี้ก็คือปัจจุบันที่สุดแล้วนะ บางคน สามารถจะเข้าเข้าใจเรื่องที่หลวงพ่อเล่าได้ก็เสียดายว่าโอ้อย่างนี้รู้รู้งี้เนี่ยทำแบบนี้ได้ป่านนี้ก็บรรลุธรรมอะไรไปแล้วอย่าไปเสียดายอย่าไปเสียดายดิมันขึ้นอยู่กับปัจจุบันนี้เป็นต้นไป และให้รู้ถึงการคิดถึงอนาคตไม่ใช่ไม่ให้มันคิดถึงอนาคตไม่ใช่ไม่ให้มันไปยึดถืออดีตนะแต่ว่าให้เรารู้ให้เรารู้ว่ามันมันอยู่ใน อ่ามันมันเกิดอะไรขึ้น ในจิตของเรานะ อันนี้ก็จะเป็น ซีรีส์ที่จะลงไปในเรื่องของ การปฏิบัติ โดยตรงนะสำหรับคลิปต่อไปนี้เนี่ยในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นผู้ที่จะไปฟังเพื่อเอาสุตตะหรือว่าเอาความรู้นี่ แนะนำไปฟังคลิปอื่นนะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ชัดเจนกว่า ลงไปกับสำหรับผู้ปฏิบัติเนี่ย ขอย้ำกับผู้ปฏิบัติธรรมอย่างนี้ว่า คำว่าชาตินี้เนี่ยหรือว่าชาติปิทุกขาเนี่ยชาตินี้คือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คือสัมผัสเดี๋ยวนี้เลยอยู่ในปัจจุบันขณะเนี่ยนะอันนี้คือคือคำว่าชาตินี้นะ ชาติปิทุกขานะหรือว่าการอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันเนี่ยคือสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยเมื่อเรารู้สึก รู้สึกไม่รู้ว่าเย็นร้อนหรืออ่อนหรือแข็งแล้วแต่รู้สึกในที่กายเราเนี่ยรู้สึกอย่างนี้ เมื่อรู้สึกอย่างนี้เนี่ยจิตของเราเนี่ยมันจะทิ้งจาก ความคิดมา มันจะมาอยู่ที่กายเมื่อเรารู้สึกที่กายเนี่ยมันจะมาอยู่ที่กาย เอ่อจิตเนี่ยมันจะไปอยู่อยู่แค่สี่ที่เรียกว่าวิญญาณเนี่ยมันอยู่แค่สี่ที่มีรูปเวทนาสัญญาสังขาร ไอตัววิญญาณเนี่ยแหละคือตัวจิตจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันตัวเดียวกันแต่ว่ามันมันอยู่คนละอ่าก็เรียกว่ามันอยู่คนละบทบาทแค่นั้นเอง มันเป็นมันเป็นตัวเดียวกันมันพลิกคนมาคนละด้านแค่นั้นเองเนี่ยไอจิตมโนวิญญาณ คราวนี้เนี่ยไอตัววิญญาณเนี่ยหรือว่าตัวที่รับรู้เนี่ย คือเมื่อเรารู้สึกรู้สึกเนี่ยรู้สึกรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งกันแล้วแต่รู้สึกทางกายเนี่ย อันนี้คือจิตนะ ไอตัวที่ตัวรู้เนี่ยคือจิตนะที่ เล่าให้ฟังเรื่องรู้เรื่องหลงเรื่องไอความรู้สึกกับความคิดเนี่ยเมื่อเราแยกกายกับจิต แยกความรู้สึกออกทางร่างกายได้แล้วเนี่ยเรามาทำความรู้สึกทางกายบ่อยๆบ่อยๆจนเห็นความคิด ไอ พอเราเห็นความคิดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหเรา เพิ่งเข้าใจนะถ้าทำอย่างนี้มาตั้งนานก็น่าจะบรรลุธรรมไปแล้วเนี่ย อันนี้นะคือจุดหนึ่งที่เรา พาภาวะพะวงกันในหลายๆคน อยากคิดถึงอดีตว่าโอ้ยอยากจะแหมถ้ารู้อย่างนี้เลยทำมานานแล้วเนี่ยอันนี้อย่าไปภาวะพะวงอย่างนั้น ให้เรารู้ว่าอันนี้นี่คือสิ่งที่เราค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเรียกว่าการบรรลุธรรมเนี่ยมันไม่ได้บรรลุด้วยความที่เราใช้เวลานานแต่ว่าเราต้องใช้เวลา แต่ว่าบรรลุบรรลุเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันเรียกว่ามันเป็นอาจินไตยอ่ะเป็นจินไตยที่มันซึ่งมันเป็นอยู่ เอ่อเขาเรียกว่ามันเป็น <laughs> มันอยู่ในวิสัยที่ที่ไม่สามารถจะคำนวณได้มันก็คือการเป็นอนัตตาหรือว่าการเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันขึ้นอยู่กับกฎธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะสัพเพธัมมาอนัตตาติ อันนี้คือในบาลีท่าน ปัญญาของพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ว่ามันชัดเจนว่า ทุกอย่างเลย ที่หลวงพ่อขึ้นว่าอัตตาก็เป็นอนัตตานะไม่ใช่แค่อัตตาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึก ไอ้ที่คุณรู้ได้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเลยเป็นอนัตตาทั้งหมดเลย ทุกอย่างไม่เที่ยงไม่เที่ยงทั้งหมดเลยไม่ว่าดินน้ำจะเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณเป็นอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเลยเพราะว่าคำว่าเอ่อสัพเพธัมมาเนี่ยคือธรรมะเนี่ยมันมี ธรรมะเนี่ยถ้าหากว่าเป็นสังขารอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นแค่อวิชชาคือ มันอยู่ในความคิดมันอยู่ในจิต จิตจะพาทำแล้วก็พาไปแต่ว่าไอ้ความรู้ที่พระพุทธเจ้าท่านเห็นเนี่ยคือท่านเห็นวิชา วิชาวิชาหนึ่งถึงสามเนี่ย ไอ้ส่วนวิชาแปดตอนนั้นเป็นการเข้ามาแต่งกันเพิ่มกันภายหลังบ้างเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอรรถกถาส่วนวิชาที่จริงๆแล้วก็คือวิชาของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือวิชาสาม จุตเอ่อบุเพนุวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณและอาสวัคยญาณ ซึ่งถ้าหากว่า ใครฟังจากบาลีเนี่ยซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ภาษานะที่บอกว่าภาษามันเป็นเป็นเรื่องที่เรา เอ่อทำขึ้นมาเพื่อทำความเข้าใจ ส่วนไอ้ตัวธรรมะจริงๆเนี่ย เราจะเข้าใจได้เองในเมื่อเราไปถึงแล้ว ถ้าเรายังไม่ไปถึงเนี่ยเราก็ยังเป็น ศีลพัตตปามาสก็คือทำไปโดยยังไม่เข้าใจและไม่เห็นแหละเพราะนั้นเราต้องเลือกที่จะทำ อินทรีย์ของผู้ที่ ของผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะต้องมันมันขึ้นอยู่กับอินทรีย์แล้วหรือว่า ตั้งแต่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยมันประกอบกันมาทั้งหมด มันไม่ใช่มีเฉพาะปัญญาอย่างเดียวนะ บางคนบอกว่าโอ้มีความรู้มีปัญญารู้แล้วว่าอ่านพระไตรปิฎกมาฟังจากครูบาอาจารย์มาแล้วเนี่ยรู้มีความรู้แล้วเข้าใจธรรมะอย่างแจ่มแจ้งแล้ว ไม่ อันนั้นเป็นแค่ภาษา เป็นแค่ความคิดเป็นแค่สังขารแค่นั้นเองเนี่ย ถ้าหากว่าพูดถึง ในการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยเป็นแค่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปที่คุณเรียนรู้มาทั้งหมดทั้งหมดน่ะเอามาใช้ในการปฏิบัติธรรม ได้จริงๆเนี่ยเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง นะ เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง เพราะว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการปฏิบัติล้วนๆเพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่ปฏิบัติ คุณก็จะไม่สามารถจะเอาความรู้นั้นน่ะเข้ามาใช้ได้เลย แล้วปฏิบัติจนให้มันเห็น ทันทีในชาตินี้ คือในปัจจุบันทันด่วนนี้ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะในขณะจิตในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งเนี่ย เราเนี่ยไม่เราเนี่ยจะต้องเห็นอยู่ในหนึ่งขณะจิต ไอ้ที่ว่าบรรลุธรรมเป็นโสดาบันเป็นอรหันต์เป็นอะไรเป็นหนึ่งขณะจิตทั้งนั้นเลย บางคนก็อาจจะไปถึงขั้นนั้นแล้ว แต่ว่ามันแค่ขณะจิตเดียวไงไอ้ไอ้จิตของจิตของเรามันเกิดดับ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 เยอะแบบบางคนมันก็เห็นแค่ขณะจิตเดียวมันในอีกเป็นล้านเป็นแสนโกฏิขณะกัน มันเพิ่งเพิ่งได้เห็นเนี่ยแค่นั้นมันก็เลยไม่สามารถที่จะมาเขาเรียกว่ามันยังไม่เพียงพอ อ่าไม่มันยังไม่เพียงพอ อ่าที่จะทำให้เราคลายทุกข์ได้หรือว่าพ้นทุกข์ออกไปได้ เพราะนั้นเราต้องทำให้มันได้เยอะมากเช่น สิ่งที่จะทำเนี่ยคือทำความรู้สึกทางกาย ทำความรู้สึกทางกาย สัมผัสเย็นร้อนนอนแข็งเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้เอาความรู้สึกทางกายเนี่ยมาเป็นไอ้มาเป็นสาระว่าไอ้นี่นะเป็นเป็นความประสบความสำเร็จทางธรรมคือไม่ใช่เป้าหมาย สิ่งที่เราต้องการ เอ่อเมื่อเราทำความรู้สึกทางกายแล้วก็คือการที่จิตมันตัดกลับมาก็เรียกว่ายูตูปปาไอ้ก็เรียกว่าไอ้บุเพนุวาสานุสติญาณคือ เห็นจิตที่มันดับมา สิ่งนั้นน่ะ ที่เราต้องการเราต้องการตัวนั้นแต่ว่าเราต้องทำอันนี้เหมือนกับเราเป็นพวกนักยกน้ำหนักอ่ะ ต้องเวลาเขายกน้ำหนักเนี่ยเขาไม่วิ่งใช่ไหมแต่ว่าพอเวลาเขาเตรียมตัวเนี่ยเขาต้องวิ่งใช่ไหมทำร่างกายเขาแข็งแรงเนี่ยเขาต้องวิ่งเข้าลู่เข้าอะไรวิ่งทำแต่ว่าในขณะที่เขาไป เอาจริงเนี่ยคือจะบรรลุธรรมจริงๆเนี่ย คือแค่ยกน้ำหนักยกขึ้นยกลงไม่ได้วิ่งเลยแต่ว่าทำไมเวลาซ้อมเขาต้องวิ่งอ่ะนี่แหละเหมือนกันเราถึงต้องฝึกสติตรงเนี้ย เอ่อแล้วคราวนี้พอพอคนที่เห็นเห็นระลึกชาติได้หรือว่าเห็นชาติได้จะรู้สึกเสียดายว่าโอ้โห รู้อย่างนี้นะเราทำมาตั้งนานอย่าไปเสียดายอันนั้นคือตัวที่ไปบดบัง ไปบดบังไอ้ความจริงของเราทั้งหมดเลยเพราะคุณเสียดายแล้วคุณก็จะ คือมันจะเพิ่มระดับความเสียดายขึ้นไปของมันเรื่อยๆเรื่อยๆไปเลยนะ มันจะเป็นปมให้กับเรานะเพราะนั้น ให้เราถ้าหากว่าเรารู้สึกอะไรขึ้นมาเนี่ยหรือว่ารู้ <coughs> นึกขึ้นมาได้ ให้ทำความรู้สึกทางกาย อย่าว่าจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ให้ถ้าเกิดความรู้สึกทางกายขึ้นมาเช่นเอาหลวงพ่อเนี่ยก็ใช้วิธีเกาฝ่ามือเล่นเนี่ยเกาฝ่ามือเลยเครื่องมาถ้ามันรู้สึกทางกายเนี่ยรู้สึกที่ไอ้ไอ้การเกาเนี่ยมันก็ จิตมันมาแล้วนะจิตมันมาแล้วมันไวมากนะแต่ว่าขอให้เรารู้สึกถ้าเกาแล้วมันไม่รู้สึกเนี่ยไอ้นั้น <laughs> อย่างว่าอะไรว่าเกาเพลินไปไปคิดอย่างอื่นเพลินไปเนี่ยไม่ได้เราต้องเกาหรือว่าเราต้องทำสัมผัสอาจจะจะจับมือลูบแขนจับนิ้วดูสัมผัสมืออย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเนี้ยแบบเนี้ยแค่แค่นี้ก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องไปทำเลย <laughs> อานาปานสติอะไรก็ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราเนี่ยต้องการนิสัยของจิตเนี่ยมันมันออกมาอ่ามัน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 ออกมาจากความคิด เพราะปกติแล้วเนี่ยพอผัสสะปุ๊บมันจะไปคิดเนี่ยที่ว่าอัตตาอัตตาเนี่ยคือคิดนั่นแหละ ที่ว่าเราอัตตาเป็นของเขาของเราอนัตตาบังคับไม่ได้นะมันเรื่องเดียวกันในเรื่องสังขารทั้งนั้นเลยมันเรื่องเดียวกัน ถ้าคุณเห็นชาตินะคุณจะรู้สึกนะ จะไปเสียดายนะอดีตแล้วก็คิดอนาคตว่าฝันหวานว่าจะต้อง ปฏิบัติอย่างนี้บรรลุธรรมอย่างนั้นอย่าไปคิด <laughs> ให้แค่รู้โอ้มันมันมันคิดอย่างนั้นแล้วเราก็เพียงจะทำความรู้สึกทางกายเรื่อยๆเรื่อยๆคือเราไม่ได้คาดหวังแต่ว่ามันมันก็จะคิดของมันเองจิตมันคิดของมันอยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่คิดมันคิด ไม่ได้ไปห้ามไม่ให้คิด ไม่ได้ไปห้ามว่าไม่ได้คิดถึงอดีตไม่ได้ให้ห้ามว่ามันไม่คิดไปอนาคตแต่ว่าให้รู้โอ้ตอนนี้ มันคิดถึงอดีตนะอ่ามันรู้สึกเสียดายให้ทำความรู้สึกทางกาย โอ้เราจะต้องทำอย่างนี้นะให้มันมีความตั้งใจมั่นหมดให้เอาความรู้กลับมาทำความรู้สึกทางกาย เมื่อไหร่ที่คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ให้ทำความรู้สึกทางกายเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ สิ่งที่ทำ สิ่งที่เราต้องทำจริงๆคือเราทำความรู้สึกทางกาย อยู่ในทุกขณะจนมัน จนมันทำได้เอง คือมันเอ่อมันจะเป็นพื้นอ่ะมันจะเป็นพื้นมันจะเคลื่อนหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือเราจะมีความรู้สึกทางกายบ่อยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ระยะแรกๆเนี่ย <laughs> ก็เหมือนกับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วโอ้โหกว่ามันจะไปนะแต่เมื่อไหร่ที่มันเข้ารอบของมันเนี่ยเขาเรียกว่าตกกระแสเนี่ยมันจะมันจะทำได้ไวขึ้นไวขึ้นนะครับ บางวันก็วางๆก็ขึ้นมาบ่อยมากเลยเราจะสามารถเห็นแต่ระลึกชาติได้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเป็นวันละเป็นหมื่นเป็นแสนชาติเลยนะ พันหนึ่งเนี่ยเป็นระลึกชาติได้คือเห็นจิตที่มันดับมาเนี่ยได้ เราต้องเห็นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชินว่าโอ้ย มันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นของมันอย่างนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเราไปดับมันนะพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ไปฟังหรือว่าไปอ่านตำรับตำรามาแล้วก็จะดับกิเลสจะคือไอ้พวกกิเลสพวกทุกข์พวกมารพวกวิบากอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นพวกเดียวกันมันเป็นกรรมอยู่ในจิตของเราทั้งหมดเลย อยู่ในจิตของเราเนี่ยพอคุณถึงวิชาสอนคุณจะเห็นมันเห็นมันทั้งหมดนั่นแหละ เออเห็นมันแต่ว่ามันก็จะขึ้นมันปรากฏขึ้นมาอันอันไหนตอนไหนเมื่อไหร่เนี่ยคุณไม่รู้แต่ว่าถ้าวิชาสามเนี่ยคุณจะเห็นมัน เนี่ยถ้าคุณถึงวิชาสามแล้วคุณจะเห็นแล้วคุณจะเลือกได้ว่าคุณจะเขาเรียกว่าสัพพัญญูอ่ะพุทธเจ้าว่าสัพพัญญูสามารถจะเลือกได้ถ้าเมื่อไหร่คุณมีภาวะเป็นพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะเห็นแล้วก็จะเลือกมันได้ก็เรียกว่าสัพพัญญู นะอันนั้นอ่ะ แต่ว่าต้องไปถึงขั้นนั้นก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยให้เราทำนี้แล้วไปถึงขั้นนั้นเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เราเนี่ยทำเมื่อไหร่ที่คุณคุณระลึกชาติได้เนี่ยคุณจะเข้าใจแล้วก็ อย่าไปรู้สึกเสียดายอดีตอย่ารู้สึกถ้าคนรู้สึกเสียดายอดีตเนี่ยเราก็เคยปันทำมาแล้วนะโอ้ไม่ไม่ work อ่าอยู่นานติดหล่มเรื่องนี้อยู่เนี่ยโอ้โหได้อย่างรู้อย่างนี้ทำอย่างนั้นคือมันติดของมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ เราเนี่ยไม่รู้จะทางแก้ก็เลยต้องมา หลับหูหลับตาทำลงไปใหม่ก็คือ ไม่สนใจมาละก็เอาทำบรรลุทางกายใหม่ถึงกลับมา ฟื้นคืนมาได้นะแล้วก็ไม่ต้องไป ห้ามว่าไม่จะให้มันคิด คือมันคิดของมันอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันนะไอ้ไอ้จิตเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของมันท่านมันท่านไม่ได้บอกว่าให้ไปดับมันไม่ได้ละมันแต่ว่าให้เห็นมันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนเราคุ้นเคยและเคยชินกับมันเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นมันเป็นของมันอย่างนั้นนะเห็นโอ้นี่จิตดีมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ไอ้จิตที่ไม่ดีมันจะเราจะรู้สึกก่อนไอ้ส่วนจิตดีเนี่ยมันชอบมันจะตามมันจะมันมันจะไปเราจะไม่รู้สึกหรอกไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าทำความรู้สึกทางกายบ่อยๆจะเห็นเอออันนี้จิตดีเอออันนี้จิตจิตดีเริ่มเริ่มเห็นแล้วจิตดีเนี่ยก็เรียกว่าฉันทะไอ้ตัวนิวรณ์อ่ะเขาเรียกนิวรณ์ห้าทำไมไอ้กามฉันทะขึ้นก่อนเพราะว่ากามฉันทะเนี่ยมัน เราเมื่อเราเห็นมันแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเขาเรียกว่ามันมันเห็นได้อย่าง ชัดเจนกว่าก่อนแต่ว่าไอ้ตัวพยาบาทเนี่ย มันเป็นตัวที่มันเอ่อมันติดมากับไอ้สัญชาตญาณเราเลยเอ่อเห็นได้ง่ายแต่ว่าไอ้ละได้ละได้ยาก ละได้ยากกว่าไอ้กามฉันทะนะแต่ว่าละทั้งสองอันนี่คือทำสิ่งเดียวกันคือทำกายคตาสติให้เอากายได้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักส่วนใครจะจะไปภาวนาพุทโธใช้ไอ้สัญญานั้นก็ได้แต่ว่า คุณคุณ มันมันรู้สึกได้ได้ค่อนข้างยากมันมันเอ่อคือจิตมันแบ่งแยกได้ค่อนข้างยากถ้าหากว่าเรายังทำมาหากินอยู่นะแต่ว่าถ้าหากว่าใครเป็นนักบวชจะทำได้อยู่แล้วนะภาวนาพุทโธอานาปานสติหรือจะอะไรกระสงกสิณก็ทำได้หมดนั่นแหละนะแต่ว่าที่หลวงพ่อจะเน้นย้ำเลยก็คืออ่าผู้ที่ทำมาหากินอยู่หลวงพ่อเนี่ยอยากจะ ทุกคนมันจะเป็นต้องมาบวชนะเราสามารถที่จะอยู่ครองเรือนแล้วก็สามารถจะบรรลุธรรมได้อย่างทางเวสาขานะก็มีเยอะแยะนะในในพุทธกาลก็มีนะเราเองก็ไม่จำเป็นต้องบวชหรอกแต่ว่าเราต้องเข้าใจแล้วก็ปฏิบัตินะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากให้กับว่าชาตินี้คือเดี๋ยวนี้นะ